วันนี้มาเฉลยนะครับในเรื่องของตัวเลขมังกรครับที่หลายคนอยากจะรู้ว่าอาจารย์ครับเลขมังกรเนี่ยมันมาจากไหน เลขเจ็ดแปดเก้าเนี่ยวันนี้มาเฉลยนะครับเลขมังกรเจ็ดแปดเก้ามาจากดาวยุคครับทุกคนครับมาจากดาวยุคนะฮะ หนึ่งยุคของคนจีนนะฮะมันจะมีสามยุคนะฮะ หนึ่งยุคจะมียี่สิบปียุคแรกก็คือหนึ่ง สอง สามเขาเรียกยุคต้น ต่อมายุคกลางก็คือเลขสี่ ห้า หกมีกำลังเขาเรียกว่ายุคกลางต่อมายุคปลายแล้วอยู่ยุคปลายเจ็ด แปด เก้าเห็นไหมครับเจ็ด แปด เก้าคือความหมายของยุคปลาย ตอนนี้เราอยู่ยุคแปดนะฮะ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจะไปจบตอนที่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับจะถึงนี่นะครับนะฮะคือยุคนี้เป็นยุคแปดเลขแปดมาแรงที่สุดเลขแปดจึงเห็นไหมฮะคนจีนจะใช้สัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์อะไรไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบริษัทโลโก้อะไรก็ตามทีจะมีเลขแปดอยู่เสมอเห็นไหมครับทุกคนครับนั่นคือความหมายอะไรครับนั่นคือเลขแปดนั้นจึงมีความมั่งคั่งนะครับคนจีนจึงนิยมใช้เลขแปดในการใช้เป็นตราสัญลักษณ์ก็ดีอะไรก็ดีมากมายนะครับเขาเรียกว่าเป็น infinity คือทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับทำเงินให้แก่เขานั่นเองมีความเชื่อนะฮะทีนี้มาดูซิเข้าความหมายของอะไรเลขเจ็ดยุคเจ็ดนั้นหมดยุคไปแล้วสมัยก่อนเห็นไหมครับช่องเจ็ดดังมากมีสียอดกุมารเอ่ยปลาบูทองเอ่ยบ้านทรายทองเอ่ยคนติดตามกันมากและเกษตรกรสมัยก่อนโอ้ยอิ่มกันกินอิ่มนอนอุ่นก็ทั่วหน้าเงินงานบ้านรถทุกอย่างไม่เคยเดือดร้อนเห็นไหมครับนั่นคือยุคเจ็ดคือเลขของเกษตรกรนั่นเอง ต่อมาคือต่อมานะฮะทีนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในยุคแปดยุคแปดนี่คือความหมายอะไรใหญ่โตเราจะเห็นการสร้างนะฮะคอนโดมิเนียมใหญ่ๆอะไรว่าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆรถลากขนาดใหญ่ๆอะไรต้องใหญ่หมดนะครับนั่นคือความหมายของใหญ่โตมโหฬารรถปิกอัพเดี๋ยวนี้ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะเห็นไหมครับนั่นก็คือ ยุคแปดเลขแปดคือความใหญ่โตมโหฬารเขาจึงมาใช้กับในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ว่าได้เงินก้อนโตๆหรือเงินใหญ่นั่นเองนะครับความหมายนะครับจึงใช้เลขแปดกันนะครับทีนี้มาดูสิครับว่า เลขแปดยังหมายเรื่องที่ดินด้วยนะครับเรื่องที่ดินด้วยนะคือธาตุดินฮะเลขแปดคือธาตุดินต่อมา ยุคต่อไปอีกนะฮะอีก สี่ห้า ปีจะถึงนี่แล้วนะครับคือยุคเก้ายุคเก้าคือความหมายของเลขเก้าจะมาเด่นที่สุดสามเรื่องนี้จะมาครับหนึ่งคือสงครามความร้อนไฟเพราะเลขเก้านั้นคือธาตุไฟแล้วก็ต่อมาได้เรื่องของเคมีนะฮะเคมีหรือเกี่ยวกับความร้อนนั่นแหละเกี่ยวกับมีสงครามนั่นแหละครับแล้วก็ต่อมานึงคือเรื่องของแฟชั่นที่ทันสมัยเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นทั้งหมดเลยนะครับงานแฟชั่นทั้งหมดที่ ที่ว่าขายของแฟชั่นเนี่ยจะขายดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เลยครับความงามทั้งหมดละจะมานะครับเลขเก้าคือธาตุไฟไม่มีน้ำครับมีแต่ความร้อนแต่น้ำจะมาในอีกยี่สิบกว่าปีข้างหน้าคือยุคหนึ่ง ยุคหนึ่งก็ต้องไปยี่สิบปีหนึ่งยุคมียี่สิบปีใช่ไหมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเข้ายุคยุคเก้าใช่ไหมครับพอเข้ายุคเก้าไปอีกยี่สิบปีจึงจะเป็น ยุคหนึ่งยุคหนึ่งคือจึงเป็นธาตุน้ำอันนี้จะเกิดน้ำท่วมฉะนั้นท่านบอกจะน้ำท่วมในปีนู้นปีนี้ไม่ต้องกลัวยี่สิบกว่าปีนี้ไม่ท่วมแน่ท่วมได้เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ถึงขนาดจะล้นเอ่อนะฮะทุกคนครับนี่คือความหมายทีนี้เรามาวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์อย่างไรเราก็มาวางกันนะครับว่าตัวเลขเจ็ดนั้นคือแรงงานนะครับเลขแปดก็คือการที่ว่าทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ตีบ้านแย่งเมืองหรืออะไรก็ตามทีหรือทำธุรกิจใหญ่โตต้องใช้เลขแปดเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนเลขเก้าคือความสำเร็จของทันสมัยนะครับหรือการติดต่อประสานงานจาก ผ่านเน็ตอะไรต่างๆเนี่ยใช้เลขเก้าเข้ามาฉะนั้นจึงความหมายของเลขเจ็ดแปดเก้าจึงที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามาจากดาวยุคนั่นเองนี่ครับผมมาเฉลยนะครับทุกคนครับผมชื่อสินแสท่าประสงค์หรืออาจารย์โรจน์โรจน์เจริญติดตามนะฮะผมเรียนมานะครับเนี่ยทุกคนเห็นนะครับนี่ผมเรียนจากตำราจีนมานะครับเรียนมานะครับแต่หลายลูกคนทุกคนจะรู้นะฮะถ้าใครเรียนภาษาจีนมาหรือว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยมาจะเห็นนี่ปุ๊บชาร์ตนี่จะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อนี่คือเรียนตัวจริงนะครับการเรียนเนี่ยไม่ใช่เรียนแค่วันเดียวไม่ใช่แค่อ่านหนังสือแค่ชั่วข้ามคืนหรือดูเน็ตแล้วมาทำคลิปให้กับท่านหรือมาขายเบอร์ให้กับท่านมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับต้องเรียนมาอาจารย์เรียนตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าจนปัจจุบันนี้หกสิบเจ็ดปีเท่ากับอาจารย์เรียนมากี่ปีครับสี่สิบกว่าปีนะครับอาจารย์ทั้งไปดูงานต่างประเทศไปดูคันวางฮวงจุ้ยเขาวางอย่างไรอะไรเราต้องไปศึกษา จากบ้านต้นแบบของเราคือเมืองจีนอาจารย์ไปหลายครั้งแล้วก็ไปบ่อยแล้วไปดูนะครับว่าอ๋อเขาวางแบบนี้เขาแบบนี้นี่นี่เราก็มาใช้กับบ้านเราอยากจะรู้ว่าครับผมอยากจะรู้ว่าทำไมคนจีนเสือผืนหมอนใบทำไมมาอยู่บ้านเราร่ำรวยเฮงๆและตอนนี้ยิ่งเปิดให้คนจีนมาจองประเทศได้มาซื้อได้ด้วยอันนี้ต้องระวังอย่างแรงนะครับเพราะว่าเขามาหนึ่งความขยันสองในเรื่องฮวงจุ้ยติดตามมาด้วยอันนี้สำคัญสุดนะครับฮวงจุ้ยคนจีนจะเห็นนะครับว่าคนจีนจะไม่ซื้อบ้านในป่าในเขาเลยไม่ซื้อครับ จะซื้อเฉพาะในตลาดในที่ชุมชนในที่ถนนเยาวราชในย่านที่คนธุรกิจทำธุรกิจเยอะๆนะฮะไชน่าทาวน์เนี่ยนะครับก็จะมีเนี่ยฮะคนจีนเข้าไปอยู่ แพงเท่าไหร่ก็ซื้อฮะนี่คือมังกรจีนตัวจริงเชื่อครับเพราะว่าเขาทำเงินเขาถือว่านั่นคือถนนมังกรของเขานั่นเอง จากนั้นอาจารย์จึงเรียนพวกนี้มาแล้วมาใช้กับตัวเลขแล้วก็เปิดให้กับลูกศิษย์ลูกหาไปดูทำเลฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะพอสมควรครับจึงมาเปิดตัวเองว่าเป็นครูบาอาจารย์ได้สำคัญนะครับทุกคนครับการเรียนบอกแล้วนะครับว่าต้องเรียนจริงๆและตำรานั้นต้องเป็นตำราครูบาอาจารย์จริงและต้องรู้จริงในเรื่องตัวเลขด้วยฉะนั้นสนใจอยากจะรู้เรื่องตัวเลขก็ดีเรื่องฮวงจุ้ยปรึกษาทักมาหาอาจารย์ได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครร้านเล็กร้านน้อยขนาดไหนอาจารย์ก็ยินดีให้คำปรึกษาเวลาหมดแล้วครับทุกคนครับวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากกับผมอาจารย์โรจน์โรจน์เจริญหรือสินแสท่าประสงค์วันนี้สวัสดีครับ